สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอัสราภา วุฒิกิจค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้ำ อายุ สิบเก้า ปี กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยพายัพค่ะ วันนี้จะมาแคสในบทของนวล เรื่องคฤหาสน์สีแดงค่ะ คุณพี่คะอย่าสิคะ เดี๋ยวใครมาเห็นเข้าไม่ดีนะคะ นี่ห้องนวลนะ คุณพี่อะอย่าสิ เดี๋ยวคุณเสาวรสมา
เจนนจะทำอะไรอ่ะ
คุณเสาวรส
มานี่ ฉันบอกให้มานี่ ไม่มาเหรอ
อย่านะคะ หนูผิดไปแล้วอะหนูขอโทษ คุณเสาวรสคะ
มันจะหนีฉันไปไหน มานี่
คุณอย่าไล่ดิฉันออกไปจากที่นี่เลยนะคะ
น้อยนางไพร่
ดิฉันไม่มีที่อยู่แล้ว
บังอาจมาก แกจะให้พ่อท่าฉันใช่ไหม
มันไม่จริงนะคะ
ฮะ
คุณฟังดิฉันก่อนนะคะ
จะคิดอะไรอยู่
อ๋อดิฉันขอโทษค่ะ คุณฟังดิฉันก่อนนะคะ คุณเสาวรส ฉันขอโทษค่ะ ฉันขอโทษจริงๆ คุณฟังฉันก่อนนะ
ไปเลย ออกจากบ้านฉันไปเดี๋ยวนี้
ช่วยด้วยช่วยด้วยคุณคะคุณฟังฉันก่อนนะ ฉันขอโทษ นะคะนะ
โอเคครับ